สวัสดีครับผมวันนี้ผมต้นคนอีสานครับผมจะพาพี่น้องนะครับ ไปยามลอบดักปลานะครับผมก็วันนี้ก็จะมาจับพรานเขียวนะครับพรานเขียวกับ <laughs> กับอ่าพระรอดนะครับผม ก็วันนี้ไปลุ้นไปชมด้วยกันนะครับ ว่าจะมานหรือเปล่าเนาะพี่น้องนะครับมากับทีมงานนะครับสองคนนะครับผม ไปลามเยอะรอบอ่ารอบเดียว <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องไปลุ้นไปชมด้วยกันนะครับครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา ประมาณอ่าเจ็ดโมงสี่สิบนะครับผมพี่น้อง นี่ครับหอยหนูเอามากิน
โอ้ยบักไหลเนี่ย ไอ้ยังอยากจะสุดด้วย อ๋อเวลาที่คุณเราได้ ใช้พึ่งฝุ่นเลยมั้ง
นั่นแหละตรงมุมกำแพงนั่นแหละ
ตัว
เมื่อวานปลาหลุดลงไอ้ตรงนี้แหละเต็มเลย ผมใส่ไอ้ ไอ้ผ้าแยงมาไง แล้วมันหลุด
ได้ไรเหรอ ได้เชื่อเลยได้ปลาไหลอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ทำหลุมอยู่ตรงนั้น เผื่ออนารอดมาทำ
เดินไปไอ้นี่แหละ
ไปดูของผมด้วยตรงนั้น
ถ้ามันดินแก่นเราก็ไม่ต้องไปเอาปิ๊บกันหรอก
ครับไม่ต้องใส่ปี๊บหรอก
เออขุดให้เป็นบ่อให้มัน ลงเข้าไปทำดีๆ
แต่มันอ่ะ โอ้ยมันปลาเลียนไปยัง มันท่านเขาเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ย
นะ
บานนี่
เออ
หูย มันเข้าแล้ว
เออ
มาเปิด
เบิร์กเบิร์กเจ้าเปิด
มันเข้าอยู่แต่มันออกได้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมรอถ่ายคลิปใครเป็นคนเปิด
อ๋อแกเลย
หูปลาเยอะนั่นน่ะ
ปลามันเอาเขาอยู่นะ
โอ้เนี่ย เยอะนั่นน่ะ เอาพี่น้องมาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับผม
มันเห็นดินเลย
นี่
บ่ดินอย่างไรเนี่ย จะว่าอย่างนี้เนี่ยบ่ดินนะ
บ่
ตัวนั่นนะ
โอ้ได้อยู่
โอ้ ได้อยู่
ตัวได้อยู่ นี่นี่แกะตรงนี้
ไปล้างน้ำก่อน
แกะตรงนี้
โอ้บ่ได้
จุ่มน้ำก่อนเออ
แต่มันบ่มันบ่ทันเขาไอ้มันน่ะบักหลายนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เข้า
แน่แน่แน่โอ้ยนอลูกน้องข่อย
อืม
บ่ลุกย้อนนอก อืม เฮ็ดจะไหนบ้านี่
นั่นละแกะแกะตรงนี้แกะตรงนี้แกะตรงนี้
อืม
โอ้
นายพานเนาะ
ให้มาในเป็นในพานเนี่ยว่า <coughs>
พี่น้อง
โอ้สนอมเตอหัวหน้าเจ๊เธอโอ้ยสนอมเจ๊
พี่น้อง ปลาเต็มเลย นี่ครับปลาเต็มเลย เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันทุกวันนะครับผม วันนี้ก็พามาลุ้นมาชมวันเดียว อ่าเมื่อวานพามาลุ้นแล้วได้ครึ่งครึ่งครึ่งกระสอบไอ้เขียวเนี่ยครับผม โอ้โหสุดยอดครับ นี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เยอะอยู่ ได้อยู่ต้มหนึ่ง
แต่เขียวถือเจ้าออกมาจ้องกล้องพูดไปล่างพร้อม
อืม
โอ้ เจ้าเห็นอย่างเรากล้องเนี่ยมันที่ไรหนาได้ตาโพด ที่ไตรมันเป็นจอกตีน
อ่ะเทใส่ถุง เอ่อนี่ แล้วก็เราเอาถุงเขียวใส่เหมือนเดิม
โอ้
โอ้ทีนี้ก็ได้กินแล้วหนึ่งหนึ่งมื้อ
เสมออิ่มครับ
อืม
วันนี้ชอบในมวยเจอกัน
มันหักหมดแล้ว
โอ้หัวหน้าเจ๊ก็ใจเธอรู้เนาะสนอมเถอะ
อ่าคือธรรมดาเว้ย
เออ
จะบานตะคลิปเตรมยังบานเด้
<laughs> ไตรจังหวัดดิ แต่มาอังเชียเกลมสรามาตะเล่
รึดรึดเอาเจียรึด
โอ้ มันหน่อยที่กันเด็ก
เด้ไม่รึดมาค้างเอ้เว้นระบบ รึดต้องปีค้างเอ้ ไปเมียนปีค้าง
เอาอีกกินเลย
จองจองปีค้างเจ็บเนี้ยแน่เว้นระบบ เออจองเจ็บเนี้ยเออ
ใส่คือเก่า
โอเคเอาไอ้ข้างต่ำลงข้างล่างนะลองดูดีๆ อืม
สีมเนาะทางต่ำ
เอาก็ข้างต่ำหนู นี่โยมเมื่อตุกบอลตะไซ เออโยมเมื่อตุบอลตะไซ เอ๊ะเวกไอ้เจี๊ยเอ๊ะ ตะปุกไอ้ลอยจ้ะ
เวียเคบมันเตรนู
เอ๊ะ
เดี๋ยวปั้นดิสมอลเจ
เสริมได้เกิดเอ้ย
เออ
สมัยมาเสริมหนึ่ง หนูให้เจ้าให้ ดาวไอ้ละอ้อวินังเตราเจีย เธอโอ้ยได้กับมุกเมือนใจ เออ
อล อีเนาะอันนี้จะบ้านวิตราตีเนาะ
พรานเขียวทำให้ดีนะครับผมพรานเขียว เดี๋ยวอีกสองวันสามวันเรามาย่ามกัน
โอ้ จะยังไงเลยเอง
คุมนี้เออ
เออทับให้มันเยอะๆอืม
คุมปากมันนะ อืมอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ไป จบข่าว
ไปไหนกลับเลยไหม กลับเลยดีกว่าปะ
ไปกลับเลย
ไกล โอเคครับพี่น้อง
ไรเจริญแบบเต็มจูล
ก็ไตรจันเจินนะครับผม
อืม
ไตรจันเจินก็ จันเจินนั่นแหละครับผม
ตามหลายแต่มันก็เข่าไปหมดอ่ะ
อ่า
บนจะหนา
ก็วันนี้ผมต้นคนอีสานนะครับก็จะพาพี่น้องมาย่ามไตรจันเจินก็ขณะนี้จันเจินแล้วนะครับผม เออ สนามสนาม
เนาะ
เออ
นำ
วันนี้ผมต้นคนอีสานครับก็จะพาพี่น้องมาย่ามแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปด้วยคลิปนี้ อ่าคลิปสุดไอไม่ใช่ฉากสุดท้ายสิเออฉากสุดท้ายนะครับผม สวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ